Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channal นะครับผม โอเคฮะ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผม ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่ ไอ ดี ป้ายแดงแรงฤทธิ์นะครับผม อ่า วันนี้นะครับผมผมจะมาอัปเดต ไอ ดี สี่ นะครับผมก็ตัวก็เหมือนเดิมนะครับผม ผมระหนักใจจริงๆครับผมเวลาผมจะเก็บไอเนี้ย จะเก็บ stage พิเศษนะครับผมทุกคน คือถ้าเก็บ ผมจะอัพเป็น ultra เนี่ยมันลำบากมากเลยนะครับผม คือมันต้องเก็บค่าอะไรนะ ด่านธาตุนะครับผม มันต้องเก็บด่านธาตุนะเนี่ยครับผม คือมันต้องมันต้องใช้ไอ้ไอ้ธาตุต่างๆห้าดาวกับสี่ดาวอะครับ คือไอ้พวกนี้เรายังไปจับในจุติจับในจุติเวลมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเรามาจับห้าดาวกับสี่ดาวเนี่ยโอ้โหครับบอกเลยว่า มันจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ครับเนี่ยป้ายแดงของลุงนะครับผมคือภาวนาให้เปิดได้ร่าง ultra นะ ผมจะได้ไม่ต้องมาเปลืองจับไอ้พวกนี้นะครับผม โอ้โห แบบตอนนี้คือ stage หลักเนี่ยเก็บค่าสมบัติครบแล้วนะครับผมกับเลเวลนี่ปริมปริมนะฮะเลเวลปริมปริมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เอ็ม นะครับผม เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะฮะอือหือ คือจบแล้วครับ จบด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะฮะ ก็ได้ เอ่อเป็นเกียร์มานะครับ เดี๋ยวไปดูเกียร์แป๊บนี่ครับ Yellow Stone นะฮะ ก็รับมานะครับผม ก็ใหม่ๆก็ใช้ได้นะครับผม Yellow Stone ก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ เออ เดี๋ยวขอไปตีบวก Yellow Stone แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวตีบวกแป๊บหนึ่งนะฮะ เผื่อจะได้ใส่เอ่อ Ranger ได้นะครับผม ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมใส่ตัวกากๆ <laughs> เอาไว้ใส่แบบประดับนะครับผมประดับบารมีของเรานะฮะ เออ Yellow Stone นะครับผม เน่เน่เน่ปรับ max แล้วนี่หว่า โอเค ก็เดี๋ยวจะมา เรามาดูนะครับผมว่าเราเก็บค่าสมบัติเนี่ย พี วี พี เราเนี่ย ใน พี วี พี เราเนี่ยมันจะลื่นขึ้นหรือเปล่านะฮะตัวของLUNG YUT ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับผมก็เป็นโคราโบนะครับผมว่ารอบนี้รับรองว่าฮือฮาแน่นอนนะครับผมเออเอาเข้ามาทำไม stage พิเศษไปที่ พี วี พี นะครับผมเราไปดู พี วี พี เกมอ่าตั้งรับของเรากันดูนะฮะโอ้โห มี น้องๆมารองทีมกันเต็มเลยนะครับผมโอ้โหทำไมชนะเยอะจัง เฮ้ยจะบอกนะว่ามันเป็นค่าของการที่เราเก็บค่าสมบัติครบอะครับน้องๆครับ ดูคนนี้นะครับผมโหเวลหกสิบสี่เลยนะ โอ้โหเวลหกสิบตีมาตีลุงครับโอ้โหป้าบ ตอนนี้ยังเก็บไม่ครบนะตามที่เขามาตีเนี่ยยังอยู่ เก้าสิบสอง ถ้าเก็บครบหมดจริงๆคือ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมเลเวล คือลุงไปพลาดนะครับผมลุงไปเอ่อลุงไปกดกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็ไปไปไปฟาร์มไปนิดนึงนะครับผมมันก็เลยทำให้เวลขึ้นมา เอ่อเร็วนะครับผมมันก็เลยโอ้โหแบบตอนนี้ก้ำกึ่งเลยครับโอ้โห โหทีมทีมโหดเหมือนกันนะเนี่ยทีมอ่าตั้งรับของเราเนี่ย อันนี้คือเขามาตีในแรงนะเขาแพ้นะครับผมเลเวล อ่า ยู หกสิบสี่นะครับผม โอ้ยโหดว่ะโอ้โห สุดยอดครับผม อันนี้มาตีแบบไหนเอ่ยเอาทีม พี ร้อยมาตีหรือเปล่าอ่าเอาทีม เอาทีมน่าจะไม่ใช่ทีมหลักของเขานะครับผมเขามาตีนะเอาตัวบินมาตีเหรออ๋อได้สิครับ จังหวะนี้ ปาบ โอ้มันมันมันออกมันออกเยอะขึ้นกว่าเก่านะครับผมเพราะว่ามันได้เอ่อค่าลดค่าแร่ธาตุลดเวลาระยะเวลาสร้าง ranger เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมค่าสมบัติเนี่ย ต้องเก็บให้ครบนะครับผมถ้าอยากเก่งอยากเทพเนี่ยเพราะว่ายังไงคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาเก็บครบอยู่แล้วนะฮะเออ แต่การที่จะเก็บครบให้อยู่ในป้ายแดงนี่ลำบากมากนะครับผมอ่าเราก็ต้อง มาเก็บวันพฤหัสวันเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้นะเพราะวันเสาร์อาทิตย์เลเวลมันจะขึ้นนะฮะโอเค ก็เรียบร้อยนะก็ชนะถือว่าเกมตั้งรับดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่า ปับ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 โอ้โหอันนี้มาแบบเต็มสูบเลยนะ มาแบบเต็มสูบเลยครับทีมนี้มีก๊อปปี้ด้วยฮะ โอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่ครับผม เฮ้ย เฮ้ยเราเราเอาอยู่ว่ะ เราเอาอยู่นะเกมรับเราเนี่ยเอาอยู่นะโอ้โหโหดจัดๆเลยครับผม เอาละครับผมใครจะมาตีลุงนี่ก็มาเลยนะครับผมผมพร้อมแล้วนะฮะเออเดี๋ยวโคโรโบมาไม่รู้จะได้ปั้นตัวไหนนะฮะเออถ้าเกิดเราเปิดไม่ได้ร่างอัลต้า <laughs> เราไม่รู้จะปั้นหรือเปล่านะผมคิดคิดดูผมไม่อยากให้มันไม่อยากให้มันขึ้นไปป้ายม่วงนะผมมองว่าป้ายแดงนี่มันเท่ดีนะมันสดใสดีนะครับผมสำหรับป้ายแดงนะเออถ้าเกิดได้เปิดละเปิดได้ร่างอัลต้าเนี่ยเราจะไม่ได้เปลืองของนะครับผมก็เปิดได้ร่างอัลต้าเราก็ยัดกบได้เลยนะครับผม ไปเรามีคนลุงอยู่สิบลุสิบคนลุงนะฮะเดี๋ยวเรามาตีกันเลยดีกว่าครับผมว่าสิบโอ้โหเจอแต่คนไทยอะครับผมผมตีคนไทยนี่จะมีดราม่าหรือเปล่าครับผม โอเคมาตีเลยฮะกินเลยตีเลยครับผม ก็ทีมทีม B นี่ผมเอามีจระเข้นะครับผมมีซลี่คีห่านนะครับผมเป็นตัวเจ็ดดาวนะผมมาใช้แล้วก็มี เจ้าโคนี่แชมเปญนะครับผม ไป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 ดูทีมกันนิดนึงนะโอเคพร้อมฮะ ไปครับผมทีนี้นะครับผมผมจะไปตีสักสิบขนนกนะครับผมห้าครั้งนะครับผมเรามาดูนะฮะว่าเราเนี่ยจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับผมโอ้โห ปับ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 มามามา ฮึบโอ้โหแรงอ่ะเขาอะนะแรงเราไม่ได้แรงเลยนะฮะโอเคครับอ่าเราป้ายแดงเราต้อง เราต้องหาจังหวะเอ่อเอ่อจังหวะอัพแร่ด้วยนะครับผมเราต้องหาจังหวะอัพแร่ด้วยนะจะจะดีมากๆเลยครับผม ใน พี วี พี ผมจะใช้ตัวบินนะครับผมแต่ถ้าเกิดต่อสู้กันแบบอ่า แบบเพื่อนมีการนัดแนะก็จะนัดแนะกันว่าจะใช้ตัวบินหรือเปล่านะครับผมแต่การต่อสู้แบบแข่งขันกันเองผมจะ ไม่แนะนำให้ใช้ไอเทมนะครับผมคือ no item ทั้งคู่เลยนะครับผมทั้งไปทั้งกลับนะฮะอืม โอเคเราน่าจะชนะสบายสบายใสๆแบบ อโนเทมไปเลยนะครับผม มูนเบสบอลก็มาดิครับนี่ฮะจังหวะนี้โอ้โหครับเบา เบาชุดดำเนี่ยโอ้โหโคตรแบบอึดตระอึดเลยนะครับผมนี่นี่ขนาดเกียร์ไม่มีหลบเลยนะเกียร์ไม่มีหลบเลยนะเออเรียบร้อยฮะโอ้โหนี่ครับผมเก็บค่าสมบัติเก็บค่าสมบัติครบแล้วโหเก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ลุงมาตีเนี่ยแร่มันผลิตไม่ทันนะฮะโอเคเลเวลตำนานนะครับผมคนนี้เลเวลตำนานนะมาเรามาดูกันนะครับผม ไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผมโอเคปั๊บปั๊บไปครับผมไหวไม่ไหวเดี๋ยวเรารู้เรื่องกันเลยนี่ครับผมจังหวะนี้มา มา โอเคครับผมโอเคโอเค โอ้โหครับเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้โอ้โหตายแล้วพัดก่อนนะฮะ เราป้ายแดงเขาเรเวลตำนานนะสิครับโอ้โหไหวไหมเนี่ยแช่ไปแช่ไปครับผมแช่ไป โหจ้าโอ้โหมีเซย่านะครับโอ้โหไหวไหมเนี่ยไหวไหมต้องอาศัยตัวบินเลยฮะจังหวะนี้ตัวบินเราตัวบินเรามาก็มาดิครับโอ้โหโดนหน่วง โดนหน่วงแร่นะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผมเกมที่สองเราก็ชนะไปได้นะฮะโอ้โหครับโคนี่บินนี่ครับผมตอนนี้ขึ้นมาที่ทองสองแล้วนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยได้เก็บค่าสมบัติครบนะวันนี้คือวันพฤหัสเนี่ยลุงเอ่อ ลุงนั่งเก็บทั้งวันตั้งแต่เช้านะครับผมเพิ่งมาเสร็จช่วงประมาณเอ่อตอนบ่ายสามนะครับผมบ่ายสามลุงเพิ่งเก็บผมลุงเก็บค่าสมบัติเสร็จนะฮะโอ้โหทีมนี้ก็ค่อนข้างโหดนะมีดาวินชีก๊อปปี้ผมขอผ่านดาวินชีก็แล้วกันนะฮะโอ้ยคนไทยเยอะจังเลยเดี๋ยวสักบกดีไหมเนี่ย สักบกคนไทยดีไหมอ่ะอันนี้เขาต้องตีแล้วนะฮะ อือหือมาครับผมจังหวะนี้ โอเคผมไปไปโกโก้อ่ะครับผมจังหวะนี้ครับ โอเคจังหวะของอ่าลุงปล่อยนะครับผมลุงจะปล่อยเอ่อเอ่อเจ้ามูลดุริยางหนึ่งครั้งแล้วเว้นระยะสักหนึ่งวิแล้วก็ปล่อยบราวชุดดำออกมานะครับผมให้มันส่ง ส่ง skill วิ่งเร็วให้บราวชุดดำมันวิ่งออกไปก่อนนะครับผมเพราะว่าบราวชุดดำเนี่ยมันไม่มี buff หน้าป้อมนะมันวิ่งไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วลุงจะมาอัพแร่นะครับผมสำหรับการเล่นป้ายแดงของลุงนะครับผมอ่าหลังจากที่ลุงลองอ่าศึกษานะครับผมเกมเล่นเองของลุงเนี่ยเราต้องชิงอัพแร่ก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยแร่เราไม่ทันเขาแน่นอนนะฮะเนี่ยโอ้โหครับผม จังหวะนี้ มา เรียบร้อยครับผมชนะไปได้นะฮะ ปาบโอ้โห นี่เป็นไงครับผมเหลืออีก ชนะรวดเลยนะ สุดยอดไปเลยทีเดียวนะฮะ มาครับโอ้โหคนไทยอีกแล้วอะไรเนี่ย มาอันนี้มีบาร์บีคิวแม็กนะบาร์บีคิวแม็กจัดเลยดีกว่าโอ้โหมีตัวบินด้วยขอผ่านฮะเพราะว่าผมไม่มีตัวกันบินนะครับผม โอเคโอ้โหแม็กอย่างเยอะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองสู้ทีมนี้ดูนะครับผมเรเวลตำนานนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมมาเรามาดูกันนะฮะไป มาดูกันเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอัพแร่ครับหนึ่งดอกแล้วก็ตัวบินมาฮะตัวบินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัพแร่มาแล้วนะ โหไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ฮะ ผมเอาจระเข้มาเล่นด้วยนะ <laughs> จระเข้หาของอัพเป็นอัลตร้าไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้มา บราวชุดดำยืนแบบ ยืนแบบเท่ๆเลยนะฮะไม่ตายด้วยฮะเออก็มาดิครับโอ้ยอย่างอึดอะครับผมมาเถอะฮะไทกงไทกะมาเลย อือเรียบร้อยครับผมชนะไปได้นะฮะโอ้โหค่อนข้างเก่งนะเราเก็บค่าสมบัติครบแล้วเนี่ยทีมเราเนี่ย เก่งขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมามาก็มาดิครับ นี่โอ้โหเจอในคนไทยอะครับผมโอ้โห จะเยอะไปไหนอะโอเคทีมนี้ตีได้นะผมว่าผมมองว่าผมตีชนะด้วย ก็ยังไงอะเราก็ต้องเอาแต้มไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยนะครับผมสำหรับ ป้ายแดงของลุงนะครับผมป้ายแดงแรงฤทธิ์ปุ๊บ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 อืมไปไป go go โนเทมด้วยฮะผมจังหวะนี้ผมจะโนเทมไปเลย โอ้โห มาเอาจระเข้กับ แชมเปญมาเล่นหน่อยนะฮะเปิบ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  มาไต่แรงกันนะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ ชนะไปนะครับโอ้โหง่ายดายมากเลยอะครับผม คือมันมันมันดีขึ้นผิดหูผิดตานะคือลุงเนี่ยหยุดเล่นไปเอ่อประมาณสามวันนะครับผมแล้วก็คือรอนะครับผมรอวันพฤหัสมาเล่นทีเดียวนะครับผมระหว่างนั้นก็เข้าล็อกอินเฉยๆนะครับผมอ่ะสำหรับการเล่นป้ายแดงให้คงอยู่คงทนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสรุปนะครับผมน้องๆที่เล่นใหม่เนี่ยอย่าลืมเก็บค่าสมบัติให้ครบนะครับผมอ่าค่าสมบัติก็คือตรงไหนนะครับผมเผื่อบางคนยังไม่รู้ก็ตรงนี้เลยเนี่ยเรามาคลิกดูตามด่านนะมันก็จะขึ้นมาเนี่ยเราต้องไปเก็บด่านไหนบ้างสมมติอันเนี้ยมันดาวยังไม่เต็มใช่ไหมเราก็ต้องไปเก็บด่านสี่ สาม หก สี่ สาม สามถึงสี่ สาม หกนะฮะประมาณนี้เลยนะแต่ลุงเนี่ยเก็บครบหมดแล้วนะครับผมอืมครบหมดแล้วนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงนะครับผมเดี๋ยวลุงจะไปนัดอ่า คนที่ลุงจะต้องไปตบนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนัดกันนะครับผมว่าเราจะต่อสู้กันวันไหนนะฮะแล้วก็มาชิงตำแหน่งนะลุงเป็นผู้ท้าชิงเขานะคือลุงจะต้องไปคุยกติกากับเขาก่อนนะครับผมว่าเราจะเอายังไงครับจะตีกันแบบไหนฮะสามในห้าจะใช้ตัวบินหรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันก่อนนะฮะแล้วเราก็จะไปแล้วลุงก็จะมาอัดคลิปให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมศึกระหว่างป้ายแดงนะครับผมอ่ะ ไอ ดี นี้ก็จะปั้นเป็นสีสันไว้ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channal ด้วยนะครับผมอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย